ปฏิบัติการเรื่อง Conductometric Titration of Sodium Hydroxide Solution against Strong and Weak Acids การทดลองนี้มีวัตถุประสงค์คือ เพื่อหาจุดสมมูลของการไตเตรตระหว่างเบสแก่กับกรดแก่ และเบสแก่กับกรดอ่อน โดยการวัดการเปลี่ยนแปลงค่าความสามารถในการนำไฟฟ้าของสารละลาย การไตเตรตกรดเบส เป็นกระบวนการหาปริมาณของกรดหรือเบสโดยให้สารละลายกรดหรือเบสทำปฏิกิริยาพอดีกับสารละลายมาตรฐานเบสหรือกรดที่ทราบความเข้มข้นแน่นอน จุดที่กรดและเบสทำปฏิกิริยากันพอดี เรียกว่า จุดสมมูล หรือ equivalence point ซึ่งจุดสมมูลของกรดและเบสแต่ละคู่จะมี pH ที่แตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับชนิดของกรดและเบสนั้นๆ โดยการหาจุดที่กรดเบสทำปฏิกิริยาพอดีกันมีหลายวิธี วิธีที่นิยมใช้คือ การติดตามการเปลี่ยนสีของ indicator อย่างไรก็ตาม การเปลี่ยนสีของ indicator แต่ละชนิดขึ้นกับ pH ของสารละลาย ดังนั้นจึงใช้ indicator ในการบอกจุดยุติหรือ endpoint ของการไตเตรตระหว่างกรดและเบส ซึ่งการสังเกตจุดยุติดูได้จากสีที่เปลี่ยนไปของสารละลาย การไตเตรตกรดเบสโดยอาศัย indicator บอกจุดยุติ ควรเลือก indicator ที่เหมาะสมที่เปลี่ยนสีตรงกับ pH ของจุดสมมูล หรือใกล้เคียงกับจุดสมมูลมากที่สุด โดยรูปนี้แสดงช่วง pH ที่ indicator เปลี่ยนสี อย่างไรก็ตาม การติดตามการทำปฏิกิริยาระหว่างกรดเบสด้วยวิธีนี้ มีข้อจำกัดอยู่หลายประการ เช่น 1. อาจจะไม่มี indicator ที่เหมาะสมสำหรับปฏิกิริยานั้นๆ 2. สารที่จะนำมาไตเตรตเจือจางเกินไปสำหรับการใช้ indicator หรือ 3. สารผสมที่จะนำมาไตเตรตนั้นมีสีจัดหรือมีความขุ่น เป็นต้น ดังนั้น การหาจุดสมมูลโดยการติดตามการเปลี่ยนแปลงไปของสมบัติต่างๆของสารละลายในขณะที่เกิดปฏิกิริยา เช่น การวัดศักย์ไฟฟ้า ก็เป็นเทคนิคหนึ่งที่สามารถหาจุดสมมูลได้ถูกต้องและแม่นยำ การใช้เทคนิคอื่นในการติดตามการไตเตรตกรดเบสนั้นจำเป็นต้องอาศัยเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ แต่ถือว่าให้ผลถูกต้องกว่าการใช้ indicator ที่มองเห็นด้วยตาเปล่า และเหมาะสำหรับการวิเคราะห์สารละลายที่เจือจาง ที่สังเกตการเปลี่ยนแปลงสีของ indicator ได้ยาก ซึ่งปฏิบัติการนี้จะใช้การติดตามการเปลี่ยนแปลงค่าการนำไฟฟ้าของสารละลายกรดเบสขณะทำปฏิกิริยา เรียกการไตเตรตนี้ว่า Conductometric Titration กรดและเบสจัดเป็นสารละลายอิเล็กโทรไลต์ ซึ่งแบ่งเป็น 2 ประเภท ตามความสามารถในการแตกตัวเป็นไอออน คือ อิเล็กโทรไลต์แก่ หรือ strong electrolyte และอิเล็กโทรไลต์อ่อน หรือ weak electrolyte โดย strong electrolyte เป็นอิเล็กโทรไลต์ที่สามารถแตกตัวให้ไอออนได้อย่างสมบูรณ์ จากรูปจะเห็นว่าโซเดียมคลอไรด์สามารถแตกตัวให้โซเดียมไอออนและคลอไรด์ไอออนในน้ำได้ 100% ซึ่งไอออนที่แตกตัวอย่างสมบูรณ์เหล่านี้ทำให้โซเดียมคลอไรด์มีค่าการนำไฟฟ้าสูง ในขณะที่ weak electrolyte เป็นอิเล็กโทรไลต์ที่แตกตัวให้ไอออนได้บางส่วน จากรูปจะเห็นว่าแอซิติกแตกตัวให้ไฮโดรเจนไอออนและอะซิเตตไอออนได้เล็กน้อย ซึ่งไอออนปริมาณน้อยๆนี้จะทำให้ค่าการนำไฟฟ้าของอะซิติกมีค่าต่ำ ดังนั้นจะเห็นว่าปัจจัยที่มีผลต่อความสามารถในการนำไฟฟ้าของสารละลายอิเล็กโทรไลต์คือ ปริมาณหรือความเข้มข้นของไอออนที่แตกตัวในตัวทำละลาย และชนิดของไอออนที่แตกตัวออกมา ไอออนแต่ละชนิดมี molar conductivity at infinite dilution ต่างกัน ดังแสดงตัวอย่างในตาราง จากค่าที่ต่างกันนี้ จึงทำให้สารละลายอิเล็กโทรไลต์แต่ละชนิด ปรากฏค่าสภาพนำไฟฟ้าหรือ conductivity ต่างกัน เช่น ไฮโดรคลอริกจะสามารถนำไฟฟ้าได้ดีกว่าโซเดียมคลอไรด์ เนื่องจากไฮโดรเจนไอออนมีค่า molar conductivity at infinite dilution สูงกว่าโซเดียมไอออน เป็นต้น ดังนั้น การมีไอออนที่แตกตัว และสามารถนำไฟฟ้าได้ในสารละลายมากน้อยเพียงใด จะเป็นตัวกำหนดค่า conductivity ของสารละลาย หลักการนี้จะนำมาใช้ในการไตเตรตแบบ Conductometric Titration ในปฏิบัติการนี้ การไตเตรตระหว่างกรดกับเบส โดยค่อยๆ ไขสารละลายจากบิวเรตลงไปแล้ววัดค่า conductivity กราฟที่พลอตระหว่างค่า conductivity กับปริมาตรสารละลายที่ไขจากบิวเรตเรียกว่า Conductometric Titration Curve เช่น การไตเตรตระหว่างกรดไฮโดรคลอริกซึ่งเป็นกรดแก่ กับสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ซึ่งเป็นเบสแก่ จะเกิดปฏิกิริยาดังแสดงในสมการ ทั้งนี้จะให้สารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์บรรจุในบิวเรตเรียกว่าไทแตรนต์และให้สารละลายไฮโดรคลอริกอยู่ในบีเกอร์เรียกว่าไทแตรนด์ ก่อนเริ่มไตเตรต ค่า conductivity ของสารละลายในบีเกอร์ที่วัดได้จะมีค่าสูง ดังรูป เมื่อเริ่มไตเตรตโดยการไขสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์จากบิวเรตลงในบีเกอร์เรื่อยๆ จนถึงปริมาตร A ไฮดรอกไซด์ไอออนจะรวมกับไฮโดรเจนไอออนเกิดเป็นน้ำ ทำให้จำนวนไฮโดรเจนไอออนที่อยู่ในบีเกอร์ลดลง แม้จะมีโซเดียมไอออนเพิ่มขึ้นมาในบีเกอร์ แต่ค่าโมลาร์คอนดักติวิตี้ของโซเดียมไอออนน้อยกว่าของไฮโดรเจนไอออน จึงทำให้ค่าคอนดักติวิตี้ลดลงดังรูป เมื่อกรดหรือไฮโดรเจนไอออนในบีเกอร์หมด สารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ที่เติมเพิ่มลงไปเรื่อยๆ จนถึงปริมาตร B จะทำให้ค่าคอนดักติวิตี้เพิ่มขึ้น เพราะมีไฮดรอกไซด์ไอออนเพิ่มขึ้นมาในบีเกอร์ อย่างไรก็ตาม ค่าโมลาร์คอนดักติวิตี้ของไฮดรอกไซด์ไอออนมีค่าน้อยกว่าของไฮโดรเจนไอออน อีกทั้งไอออนอยู่ในสารละลายปริมาตรมากขึ้น จึงมีความเข้มข้นลดลง ทำให้อัตราการเพิ่มของค่าคอนดักติวิตี้ในช่วง A ถึง B ต่ำกว่าในช่วง 0 ถึง A เมื่อลากเส้นตรงสองเส้นตามปริมาตรในช่วง 0 ถึง A และ A ถึง B มาตัดกัน ก็จะได้จุดสมมูลซึ่งเป็นปริมาตรของโซเดียมไฮดรอกไซด์ที่ทำปฏิกิริยากันพอดีกับไฮโดรคลอริก ในปฏิบัติการนี้จะทำการไตเตรตระหว่างกรดกับเบสจำนวน 3 คู่ ซึ่งจะจัดอุปกรณ์การทดลองดังแสดงในรูป โดยจะติดตามการเปลี่ยนแปลงค่า conductivity ของสารละลายในบีเกอร์ เมื่อเติมสารละลายจากบิวเรตลงไป โดยในคู่ที่ 1 เป็นการไตเตรตระหว่างไฮโดรคลอริกและโซเดียมไฮดรอกไซด์ ซึ่งจะจัดให้ไฮโดรคลอริกอยู่ในบีกเกอร์ และโซเดียมไฮดรอกไซด์อยู่ในบิวเรต คู่ที่ 2 เป็นการไตเตรตระหว่างกรดผสมระหว่างไฮโดรคลอริกและแอซิติก และโซเดียมไฮดรอกไซด์ ซึ่งจะจัดให้กรดผสมอยู่ในบีกเกอร์ และโซเดียมไฮดรอกไซด์อยู่ในบิวเรต คู่ที่ 3 เป็นการไตเตรตระหว่างแอซิติกและโซเดียมไฮดรอกไซด์ ซึ่งจะจัดให้โซเดียมไฮดรอกไซด์อยู่ในบีกเกอร์ และแอซิติกอยู่ในบิวเรต โดยการจัดเครื่องมือและกำหนดว่าจะเติมสารชนิดใดลงในสารชนิดใด จะเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงค่า conductivity ซึ่งจะมีผลต่อความคมชัดของ titration curve ได้ สารเคมีและอุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองมีดังต่อไปนี้ วิธีการทดลอง เริ่มจากการเตรียมสารละลาย 0.1 โมลาร์โซเดียมไฮดรอกไซด์ ปริมาตร 500.00 ลูกบาศก์เซนติเมตร จากสารละลาย 1 โมลาร์โซเดียมไฮดรอกไซด์ โดยหลังจากกลั้วปิเปตด้วยน้ำกลั่นและโซเดียมไฮดรอกไซด์แล้ว ปิเปต 1 โมลาร์โซเดียมไฮดรอกไซด์ ปริมาตร 50.00 ลูกบาศก์เซนติเมตร ใส่ลงในขวดปริมาตรขนาด 500.00 ลูกบาศก์เซนติเมตร เติมน้ำกลั่นจนถึงขีดบอกปริมาตร จากนั้นเขย่าให้สารละลายเข้ากัน หลังจากนั้น หาความเข้มข้นที่แน่นอนของสารละลาย 0.1 โมลาร์โซเดียมไฮดรอกไซด์ที่เตรียมได้ โดยการไตเตรตกับ KHP ชั่ง KHP น้ำหนักประมาณ 0.51 กรัม โดยบันทึกน้ำหนักที่แน่นอนด้วยการชั่งแบบผลต่าง จำนวน 2 ตัวอย่าง จากนั้นละลาย KHP ด้วยน้ำกลั่น ปริมาตรประมาณ 50-70 ลูกบาศก์เซนติเมตร เขย่าให้ KHP ละลาย แล้วจึงหยดฟีนอล์ฟทาลีนลงไป 2-3 หยด เขย่าให้เข้ากัน เทแบ่งสารละลาย 0.1 โมลาร์โซเดียมไฮดรอกไซด์ที่เตรียมได้ใส่ลงในบีกเกอร์ กลั้วบิวเรตด้วยสารละลายที่บรรจุ 2 รอบ จากนั้นไล่ฟองอากาศ และปรับปริมาตร ไตเตรตสารละลาย KHP ด้วยสารละลาย 0.1 โมลาร์โซเดียมไฮดรอกไซด์ จนสารละลายเปลี่ยนเป็นสีชมพูอ่อน ทำการทดลอง2ซ้ำ ลำดับถัดไปจะเป็นการ calibrate เครื่อง Conductivity Meter เพื่อให้ได้ค่า Conductivity ที่ถูกต้อง โดยในการทดลองนี้จะใช้สารละลายโซเดียมคลอไรด์ 0.05% โดยน้ำหนักเป็นสารมาตรฐาน เริ่มต้นโดยล้าง Conductivity Cell ให้สะอาด เช็ดให้แห้ง หลังจากนั้นเทแบ่ง 0.05% โดยน้ำหนักโซเดียมคลอไรด์ลงในบีกเกอร์ขนาด 50 ลูกบาศก์เซนติเมตร แล้วกลั้ว Conductivity Cell จำนวน 3 ครั้ง โดยในการกลั้วแต่ละครั้งให้เทสารละลายเดิมทิ้ง และเทแบ่งสารละลายใหม่ออกมาทุกครั้ง หลังจากกลั้ว Conductivity Cell เรียบร้อยแล้ว จุ่ม Conductivity Cell ลงในสารละลาย 0.05% โดยน้ำหนักโซเดียมคลอไรด์ แล้วอ่านอุณหภูมิของสารละลายที่ปรากฏบนหน้าจอ อ่านค่า Conductivity ของสารละลาย 0.05% โดยน้ำหนักโซเดียมคลอไรด์ ณ อุณหภูมิที่อ่านได้จากกราฟ กดปุ่มเซลล์ เครื่องจะแสดงค่า cell constant ค่าเดิมที่ถูกบันทึกไว้ แล้วกดปุ่มเซลล์อีกครั้ง เครื่องจะปรากฏคำสั่งให้จุ่ม Conductivity Cell ลงในสารละลายมาตรฐาน แล้วจึงกดปุ่ม Print หลังจากนั้นหน้าจอจะปรากฏค่า Conductivity ของสารละลาย แล้วกดปรับเพิ่มหรือลดค่า Conductivity ให้เท่ากับค่าที่อ่านได้จากกราฟ เมื่อได้ค่าตามต้องการ กดปุ่ม Print เพื่อยอมรับการเปลี่ยนแปลง หน้าจอจะปรากฏค่า cell constant ที่ปรับให้ถูกต้องเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้น กดปุ่ม Sample เพื่อเริ่มวัดค่า Conductivity ของตัวอย่าง โดยก่อนที่จะเริ่มทำการทดลองต่อไป ต้องล้าง Conductivity Cell ด้วยน้ำกลั่นให้สะอาดและเช็ดให้แห้งก่อน เริ่มทำ Conductometric Titration ระหว่างสารละลาย 0.1 โมลาร์ไฮโดรคลอริก กับสารละลาย 0.1 โมลาร์โซเดียมไฮดรอกไซด์ ปิเปตสารละลาย 0.1 โมลาร์ไฮโดรคลอริก ปริมาตร 25.00 ลูกบาศก์เซนติเมตร ลงในบีกเกอร์ขนาด 250 ลูกบาศก์เซนติเมตร เติมน้ำกลั่น 75 ลูกบาศก์เซนติเมตร เพื่อปรับปริมาตรเป็น 100 ลูกบาศก์เซนติเมตร จัดเครื่องมือดังแสดง และใส่ magnetic bar ลงในบีกเกอร์ จากนั้นเปิดเครื่อง Magnetic Stirrer ให้ไขสารละลาย 0.1 โมลาร์โซเดียมไฮดรอกไซด์จากบิวเรตครั้งละ 2.00 ลูกบาศก์เซนติเมตร จนครบ 50.00 ลูกบาศก์เซนติเมตร โดยแต่ละครั้งของการไขสารละลายจากบิวเรตให้บันทึกปริมาตรของสารละลายและค่า conductivity หลังจากนั้นทำ Conductometric Titration ระหว่างสารละลายกรดผสม กับสารละลาย 0.1 โมลาร์โซเดียมไฮดรอกไซด์ โดยบรรจุ 0.1 โมลาร์โซเดียมไฮดรอกไซด์ลงในบิวเรต และปิเปตกรดผสมปริมาตร 25.00 ลูกบาศก์เซนติเมตรลงในบีเกอร์ และทำการทดลองในทำนองเดียวกัน สุดท้าย การทำ Conductometric Titration ระหว่างสารละลาย 0.1 โมลาร์อะซิติก กับสารละลาย 0.1 โมลาร์โซเดียมไฮดรอกไซด์ โดยบรรจุ 0.1 โมลาร์อะซิติกลงในบิวเรต และปิเปต 0.1 โมลาร์โซเดียมไฮดรอกไซด์ ปริมาตร 25.00 ลูกบาศก์เซนติเมตร ลงในบีเกอร์ และทำการทดลองในทำนองเดียวกัน การวิเคราะห์ผลการทดลองและการคำนวณ 1. คำนวณความเข้มข้นที่แน่นอนของสารละลาย 0.1 โมลาร์โซเดียมไฮดรอกไซด์จากการ standardization กับ KHP 2. เขียนกราฟระหว่าง conductivity กับปริมาตรไตแตรนต์ที่เติมลงไป พร้อมทั้งอธิบายลักษณะกราฟการไตเตรตทั้ง 3 ชุด 3. จากความเข้มข้นที่แน่นอนของสารละลาย 0.1 โมลาร์โซเดียมไฮดรอกไซด์ในข้อที่ 1 และจากจุดสมมูลของการไตเตรตที่ได้จากกราฟในข้อที่ 2 3.1 ให้คำนวณหาความเข้มข้นที่แน่นอนของสารละลาย 0.1 โมลาร์ไฮโดรคลอริก และ 0.1 โมลาร์อะซิติก 3.2 คำนวณหาเปอร์เซ็นต์โมลของไฮโดรคลอริก และอะซิติกที่มีอยู่ในสารละลายกรดผสม